ลูกเป็ดขี้เหร่กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในฟาร์มหนึ่งที่เงียบสงบมีแม่เป็ดตัวหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนรังเธอ โดยมีไข่ไหลหลายฟองอยู่ข้างใต้รอคอยที่จะฟักมาเป็นลูกเป็ดน้อยที่น่ารัก ไข่เป็ดเหล่านี้มีหลายขนาด มีทั้งเล็กและใหญ่ ปกคลุมด้วยเปลือกสีขาวสะอาด วันหนึ่ง ไข่เหล่านั้นก็เริ่มแตกออกทีละฟองทันใดนั้น ลูกเป็ดตัวเล็กเน่ที่น่ารักก็โผล่ออกมา แต่ยังมีไข่ใบหนึ่งที่ใหญ่กว่าไข่อื่นๆ ที่ยังไม่ฟักออกมา แม่เป็ดจึงนั่งรอคอยต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปไข่ใบนั้นก็เริ่มแตกออกแล้ว ก็มีลูกเป็ดตัวใหญ่กว่าออกมาจากไข่ แต่ลักษณะของมันแตกต่างจากพี่น้องของมัน มันมีขนสีเทาและขาว ไม่ใช่สีเหลืองสดใสเหมือนลูกเป็ดอื่นๆ แม่เป็ดและลูกเป็ดอื่นๆ ก็มองมันด้วยความแปลกใจวันเวลาผ่านไป ลูกเป็ดขี้เหร่ก็เติบโตขึ้น แต่มันกลับรู้สึกตัวเองไม่เหมือนใคร มันพยายามเล่นกับพี่น้อง แต่พี่น้องก็มักจะรังแก มันทำให้มันรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยววันหนึ่งลูกเป็ดขี้เหร่ตัดสินใจเดินทางออกจากฟาร์ม มันออกไปผจญภัยในโลกกว้าง หวังจะหาสถานที่ที่ตนเองรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งระหว่างทาง มันได้เจอสัตว์หลายตัวว่าบางตัวก็ดีบางตัวก็ร้าย แต่มันก็พยายามอดทนต่อไปในช่วงฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ ลูกเป็ดขี้เหร่หาที่พักในบ้านเก่าหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านนั้นเป็นคนใจดีที่ช่วยดูแลมันไว้จนกระทั่งฤดูหนาวผ่านไป เมื่อฤดูไม้ผลิมาถึงลูกเป็ดขี้เหร่ก็เติบโตขึ้นและออกเดินทางต่อไป ระหว่างทางมันเจอฝูงหงส์ที่สวยงาม ลูกเป็ดขี้เหร่รู้สึกประหลาดไหลและหลงรักความงามของพวกมัน มันอยากเข้าร่วมฝูงหงส์นั้น แต่ก็กลัวว่าหงส์จะรังเกียจอย่างไร ก็เมื่อมันมองเข้าไปในมันพบว่าตนเองได้กลายเป็นหงส์ที่งดงามแล้วเช่นกัน มันไม่ใช่ลูกเป็ดขี้เหร่อีกต่อไป หงส์ที่เคยเป็นลูกเป็ดขี้เหร่รู้สึกดีใจและอบอุ่นในใจ มันได้เข้าร่วมกับฝูงหงส์และพบเพื่อนใหม่ที่ยินดีต้อนรับมันจากนั้นชีวิตของมันก็เปลี่ยนไปจากลูกเป็ดขี้เหร่ที่ไม่มีใครต้องการกลายเป็นหงส์ที่สวยงามและมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าไม่ควรตัดสินใครจากภายนอก และความสวยงามที่แท้จริงอยู่ที่ภายใน เมื่อเราเติบโตและเปลี่ยนแปลง เราจะพบว่าตนเองมีคุณค่าและความงามที่ไม่เหมือนใคร